โลกของเราเต็มไปด้วยความลับที่รอวันถูกค้นพบ โดยเฉพาะในสถานที่โบราณที่เป็นที่รู้จักกันดี อย่างทะเลเดดซีหรือวิหารพาเทนอน ที่หลายคนอาจคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรใหม่ให้ค้นหาแล้ว แต่จริงๆแล้วยังมีเรื่องน่าตื่นเต้นที่ถูกซ่อนอยู่อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบวัดในตำนานที่เม็กซิโก หรือหลักฐานการโหวตแปลกๆในกรุงเอเธนส์ที่จะทำให้คุณต้องร้องว้าว วันนี้เราจะพาไปสำรวจความลับที่ถูกปกปิดมานานนับพันปีในสถานที่เหล่านี้กัน รับรองว่าคุณจะต้องตะลึงในพลังแห่งการค้นพบแน่นอน อันดับ สิบ ตำนานดาบศักดิ์สิทธิ์ใต้ถ้ำทะเลเดดซี เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่นักโบราณคดีกำลังสำรวจถ้ำแห่งหนึ่งริมทะเลเดดซีอันแห้งแล้ง ซึ่งเป็นถ้ำที่คนเข้าถึงได้ยากมาก พวกเขาตั้งใจจะถ่ายรูปจารึกโบราณที่อยู่ในถ้ำ แต่แล้วจู่ๆก็ไปเห็นของแปลกๆวางอยู่ในมุมหนึ่ง ดูคล้ายกับกองหนังสือเก่าๆ นักโบราณคดีเลยเข้าไปดูใกล้ๆ ปรากฏว่ามันไม่ใช่หนังสือ แต่เป็นดาบเก่าแก่ถึงสี่เล่มที่ยังอยู่ในฝัก เมื่อนำมาวิเคราะห์ก็พบว่าเป็นดาบโรมันอายุถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ปี สอดคล้องกับประวัติศาสตร์ที่ว่าเมื่อราว สองพัน ปีก่อน ชาวยิวในพื้นที่นี้เคยต่อต้านอำนาจของจักรวรรดิโรมัน นักโบราณคดีจึงคาดว่า กลุ่มกบฏชาวยิวน่าจะเป็นคนเอาดาบจากสนามรบไปซ่อนไว้ในถ้ำ และวางแผนจะเอามาใช้อีกในภายหลัง แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อาจจะโดนจับไปซะก่อน หรือไม่ก็อาจจะถูกสังหารหมด เลยไม่มีใครได้กลับมาเอาดาบพวกนี้อีกเลย เรื่องนี้เลยกลายเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ อันดับ เก้า ความลับของเรือมายาใต้หลุมยุบในเม็กซิโก ในคาบสมุทรยูคาทานของประเทศเม็กซิโก มีแหล่งโบราณคดีสำคัญแห่งหนึ่ง ชื่อซานอันเดรส ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับนครโบราณอันยิ่งใหญ่ของชาวมายา ที่ชื่อว่าชีเชนอิซา บริเวณซานอันเดรส มีหลุมยุบยักษ์ใต้พื้นดินที่เรียกว่าเซโนเต้มากมาย นักโบราณคดีก็เลยชอบดำดิ่งลงไปในหลุมเหล่านี้เพื่อตามหาสมบัติจากอดีตกัน วันหนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ระหว่างที่นักดำน้ำกำลังสำรวจหลุมเซโนเต้ที่ซานอันเดรส พวกเขาก็ไปเจอเรือโบราณของชาวมายาจมอยู่ข้างล่าง แน่นอนว่าการค้นพบครั้งนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับนักโบราณคดีเป็นอย่างมาก เพราะที่ผ่านมาพวกเขาพบแค่ซากเรือมายาเป็นชิ้นๆเท่านั้น แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เจอเรือทั้งลำ ซึ่งมันยาวประมาณ ห้า ฟุต หรือ หนึ่งจุดหก เมตร แถมยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆ จากการวิเคราะห์คาดว่าเรือลำนี้น่าจะมีอายุมากกว่าพันปี ในยุคที่เมืองชีเชนอิซายังรุ่งเรืองอยู่ นักโบราณคดีเชื่อว่าเรือลำนี้อาจจะถูกใช้ในพิธีถวายเครื่องบูชาให้กับเทพเจ้าของชาวมายา หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรือที่ชาวมายาใช้ตักน้ำในหลุมกันเป็นประจำ แต่แล้ววันหนึ่งก็อาจจะเกิดพลัดตกลงไป โดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วก็ไม่มีใครเอาขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นโบราณวัตถุที่สำคัญ ที่เก็บเรื่องราวความเป็นอยู่ของผู้คนในอดีตเอาไว้ ให้พวกเราได้ศึกษากัน อันดับ แปด ปริศนาของหลุมยุบกลางกรุงโรม เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ตอนที่อิตาลีกำลังเจอกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้การท่องเที่ยวซบเซาลงอย่างมาก คุณอาจจะคิดว่าการที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเดินเล่นในย่านเมืองเก่า น่าจะเป็นเรื่องแย่ แต่จริงๆแล้วมันกลับส่งผลดีต่อการค้นพบทางโบราณคดีครั้งสำคัญ ก็คือในบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ขณะที่จัตุรัสปิอาซาเดลลาโรตุนดาแทบจะไม่มีผู้คน จู่ๆขณะนั้นหลุมยุบขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นกลางจัตุรัส พื้นที่ประมาณ สิบ ตารางฟุต หรือ ศูนย์จุดเก้าสอง ตารางเมตร ทรุดตัวลงลึกถึง แปด ฟุต หรือ สองจุดสี่ เมตร แต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เมื่อพวกเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจดูในหลุมก็ต้องตกใจ เพราะเห็นหินปูถนนสมัยโรมันโบราณเจ็ดก้อน ทำจากหินทราเวอร์ทีน ซึ่งเป็นหินตะกอนชนิดหนึ่ง นักโบราณคดีวิเคราะห์ว่าหินทั้งเจ็ดก้อนนี้ น่าจะวางไว้ตั้งแต่ระหว่างปี ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า ก่อนคริสตกาล โดยมาคัส อาทิปา มือขวาของจักรพรรดิออกุสตุส ผู้ยิ่งใหญ่ ในสมัยที่รับมอบหมายให้ก่อสร้างวิหารแพนทีออน ตึกอันโด่งดังของกรุงโรมให้เสร็จสิ้น เรื่องนี้จึงเป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่บ่งบอกว่า ใต้ผืนดินของโลกเรานั้น ยังมีความลับอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบ อันดับ เจ็ด ภาพเขียนสีลับที่ไม่เคยมีใครเห็น ในสเปนตะวันออกมีถ้ำขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าโควาโดเนส ชาวบ้านและนักสำรวจถ้ำแถวนั้นก็คุ้นเคยกับถ้ำนี้เป็นอย่างดี พวกเขาเข้าไปเดินสำรวจกันบ่อยๆ แต่ไม่เคยมีใครสังเกตเห็นเลยว่า ที่ผนังถ้ำนั้นมีภาพเขียนสีจากยุคหินเก่ามากมาย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักวิจัยกลุ่มหนึ่งได้ไปค้นพบภาพเปล่านั้นโดยบังเอิญ ที่น่าแปลกใจคือ ภาพแรกที่พบอยู่ห่างจากปากถ้ำเข้าไปแค่ ศูนย์จุดสองสี่ ไมล์ หรือ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเอง ภาพนั้นวาดรูปวัวป่าสายพันธุ์ออรูช ซึ่งเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปนานแล้ว พอนักวิจัยเดินสำรวจถ้ำลึกเข้าไปเรื่อยๆ ไปยิ่งเจอภาพเขียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งรวมแล้วมีมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ภาพ ทั้งภาพวาดและภาพสลัก ส่วนใหญ่เป็นรูปสัตว์ป่าและฉากอื่นๆในยุคหินเก่า ซึ่งนักวิจัยประเมินว่าน่าจะมีอายุเก่าแก่ถึง สองหมื่นสี่พัน ปี การค้นพบนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะไม่เพียงแต่ภาพเหล่านี้จะมีอายุเก่าแก่เท่านั้น แต่บริเวณสเปนตะวันออกเอง ก็ไม่เคยมีใครพบภาพเขียนสีโบราณที่มีปริมาณมากขนาดนี้ และมีความหลากหลายขนาดนี้มาก่อน นอกจากนี้ภาพเขียนสีบางภาพ ยังมีเทคนิคการวาดที่ไม่ค่อยพบเห็น หรือไม่เคยเห็นเลยในสเปน เช่น มีการใช้ดินเหนียวสีแดงมาเป็นสีวาดภาพ โดยความพิเศษหลากหลายอย่างนี้ จึงทำให้ถ้ำโควาโดเนส กลายเป็นสถานที่สำคัญทางโบราณคดีระดับโลกไปโดยปริยาย อันดับ หก ลิงบอกความสัมพันธ์ระหว่างสองอาณาจักรโบราณ เตโอติวากันในเม็กซิโก น่าจะเป็นเมืองโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกากลาง แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้างเมืองนี้ขึ้นมา รู้แค่ว่าไม่ใช่ชาวมายาแน่ๆ เพราะเท่าที่เชื่อกันมา ชาวมายามาอาศัยอยู่ในเมืองนี้ในฐานะชุมชนผู้อพยพเท่านั้น แต่แล้วเรื่องก็เปลี่ยนไปเมื่อนักโบราณคดีไปค้นพบโครงกระดูกลิงในเมืองแห่งนี้ ในปี สองพันสิบห้า ทีมนักมานุษยวิทยาและนักโบราณคดี เริ่มขุดค้นที่เมืองเตโอติวากัน แล้วในปี สองพันยี่สิบสอง พวกเขาก็พบว่า ความสัมพันธ์ระหว่างชนเผ่ามายากับชาวเมืองเตโอติวากัน ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชาวมายาที่อพยพมาอยู่เท่านั้น แต่ผู้นำของทั้งสองอาณาจักรต่างก็ติดต่อค้าขาย และมอบของขวัญทางการทูตให้แก่กันด้วย โดยพวกเขารู้เรื่องนี้ได้จากการค้นพบโครงกระดูกลิงแมงมุมอายุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่ขณะมีชีวิตอยู่ ถือเป็นสัตว์หายากในเม็กซิโก และเมื่อนำมาวิเคราะห์ก็พบว่า ลิงเพศเมียตัวนี้ถูกเลี้ยงไว้ในเมืองเตโอติวากันเป็นเวลาอย่างน้อย สอง ปี ซึ่งนักโบราณคดีมั่นใจว่า ลิงตัวนี้ต้องเป็นของขวัญที่ผู้นำมายามอบให้แก่ผู้นำเตโอติวากันแน่นอน แม้ว่าลิงแมงมุมจะถูกเลี้ยงไว้เป็นเพื่อน และเป็นสัตว์เลี้ยงที่แสนวิเศษ แต่สุดท้ายมันก็ถูกนำไปเป็นเครื่องบูชายัญ พร้อมกับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ อย่างงูหางกระดิ่ง และนกอินทรีทอง เรื่องของลิงแมงมุมนี้ จึงไม่เพียงแต่จะทำให้เราได้เห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างชาวมายา และชาวเตโอติวากันชัดขึ้นเท่านั้น หากยังชวนให้เราขนลุกกับจุดจบชีวิตของมัน ที่ดูจะโหดร้ายอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับ ห้า ไฟไหม้ป่าขยายพื้นที่โบราณสถาน ทางตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลีย มีฟาร์มเลี้ยงปลาไหลโบราณแห่งหนึ่ง ที่เรียกว่าภูมิทัศน์วัฒนธรรมบัจจบิม ที่นี่เก่าแก่กว่าสโตนเฮนจ์และพีระมิดแห่งกีซา โดยมีอายุราว หกพันหกร้อย ปี ชาวกานิจมาราเป็นผู้ออกแบบระบบการเลี้ยงปลาไหลอย่างชาญฉลาด โดยใช้วิธีแกะสลักถังน้ำจากหินภูเขาไฟ ซึ่งพวกเขาทำได้ดีมาก จนบางส่วนยังคงใช้งานได้จนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันที่นี่ยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก และถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในเครือข่ายการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ใหญ่ที่สุด และเก่าแก่ที่สุดในโลก แต่เมื่อปี สองพันยี่สิบ เกิดไฟไหม้ป่า ลุกลามเข้ามาในพื้นที่ของภูมิทัศน์วัฒนธรรมบัตบิม เปลวเพลิงเผาผลาญพุ่มไม้ และวัชพืชจนเตียนโล่ง ซึ่งเรื่องนี้กลับกลายเป็นผลดี เพราะมันเผยให้เห็นส่วนของฟาร์มที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน นั่นคือมีร่องน้ำขนาดเล็ก ยาวราว แปดสิบสอง ฟุต หรือ ยี่สิบห้า เมตร ซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ สิ่งนี้บ่งชี้ว่าพื้นที่ของภูมิทัศน์วัฒนธรรมบัตบิมอาจจะกว้างใหญ่กว่าที่เคยคิดไว้มาก และการศึกษาในอนาคตอาจจะทำให้เราค้นพบร่องน้ำเพิ่มเติม พร้อมกับเกร็ดความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับความอัศจรรย์ทางโบราณคดีอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ก็เป็นได้ อันดับ สี่ อุโมงค์ลอกเลียนแบบจากกรีซ ใกล้ๆกับนครประวัติศาสตร์อย่างอเล็กซานเดรียของอียิปต์ มีโบราณสถานอีกแห่งหนึ่ง คือวิหารทาโพซิริสแมกนา ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่ซ่อนสุสานของพระนางคลีโอพัตรา และคู่รักอย่างมาร์คแอนโทนี ด้วยเหตุนี้นักโบราณคดีจึงขุดค้นสถานที่แห่งนี้มาหลายปี แต่กลับไม่พบร่องรอยของราชินีอียิปต์ผู้โด่งดังเลย อย่างไรก็ตามพวกเขากลับไปเจออะไรที่ไม่คาดฝันแทน ในปี สองพันยี่สิบสอง ทางการอียิปต์ประกาศข่าวการค้นพบอุโมงค์ลับใต้วิหารทาโพซิริสแมกนา ความลึกของมันอยู่ที่ราว สี่สิบสาม ฟุต หรือ สิบสาม เมตร เพดานเป็นรูปตัววีคว่ำ สูงราว หกจุดห้า ฟุต หรือ หนึ่งจุดเก้า เมตร และยาวถึง สี่พันสามร้อย ฟุต หรือ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร แต่บางช่วงของอุโมงค์ก็ถูกน้ำและเศษหินปิดกั้นอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นผลจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ระหว่างปีคศสามร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยสาม การออกแบบอุโมงค์นี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นปาฏิหาริย์ทางเรขาคณิต แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าก็คือ มันเป็นการลอกเลียนแบบอุโมงค์ยูพาลีโนสในกรีซทุกกระเบียดนิ้ว ซึ่งอุโมงค์ยูพาลีโนสนั้นเป็นท่อส่งน้ำมานานกว่าพันปี ดังนั้นแล้ว อุโมงค์ใต้วิหารทาโพซิลิสแมกนาแห่งนี้ก็อาจจะทำหน้าที่ลำเลียงน้ำเช่นกัน หรือไม่ก็อาจจะมีจุดประสงค์อย่างอื่นที่ยังไม่มีใครรู้ก็เป็นได้ ความจริงคงต้องรอให้นักโบราณคดีค้นหากันต่อไป อันดับ สาม บัตรเลือกตั้งเซรามิกหายาก กรุงเอเธนของกรีซเป็นเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ยุคหินใหม่หรือราว สามพัน ปีก่อนคริสตกาล และเป็นสถานที่ที่ระบอบประชาธิปไตยเกิดขึ้นครั้งแรกในโลก แต่การที่ประชาชนจะเลือกตั้งผู้นำเข้ามามีอำนาจอย่างเดียวคงไม่พอ เพราะชาวเอเธนยังมีอำนาจในการโหวตเนรเทศนักการเมืองที่ไม่เป็นที่นิยม ออกไปจากเมืองเป็นเวลา สิบ ปีอีกด้วย โดยการโหวตแบบนี้จะเรียกว่าออสตราโคโฟเรีย ซึ่งต้องได้คะแนนเสียงอย่างน้อย หกพัน เสียง ถึงจะสามารถเนรเทศใครสักคนได้ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นักโบราณคดีได้ขุดพบเศษเซรามิกแตกหักอยู่ในบ่อขยะโบราณของเมืองเอเธน แผ่นเซรามิกพวกนี้เรียกว่าออสตรากา ซึ่งหายากมากและมีความหมายเหมือนกับบัตรเลือกตั้งในสมัยนี้เลย แต่จะใช้เฉพาะกับการโหวตออสตราโคโฟเรียเท่านั้น เศษออสตรากากว่า แปดพันห้าร้อย ชิ้น ถูกสร้างขึ้นมาจากการนำหม้อและกระเบื้องมุงหลังคามาทุบจนแตก และนำไปแจกจ่ายให้ชาวเมืองใช้โหวตในปี สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก่อนคริสตกาล ผู้คนจะสลักชื่อของคนที่ตนต้องการจะเนรเทศลงบนเศษเซรามิก ซึ่งในกรณีนี้คือนักการเมืองคนหนึ่งที่ชื่อเมกาเคลสนั่นเอง อันดับสอง ประติมากรรมพาเทนอนสีสันสดใส วิหารพาเทนอนในกรุงเอเธนเป็นอนุสรณ์สถานอันยิ่งใหญ่ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องประติมากรรมแบบเหมือนจริง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก ประติมากรรมหินอ่อนชุดหนึ่งจากวิหารแห่งนี้ ได้ถูกเคลื่อนย้ายมาที่พิพิธภัณฑ์บริติชในลอนดอน โดยใช้ชื่อว่าหินอ่อนเอลจิน ซึ่งนักท่องเที่ยวนับไม่ถ้วนต่างหลั่งไหลเข้ามาชื่นชมความงามของพวกมันทุกปี แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม การศึกษาเกี่ยวกับหินอ่อนเอลจินได้ค้นพบเรื่องเซอร์ไพรส์นั่นคือประติมากรรมอายุ สองพันห้าร้อย ปีเหล่านี้ ไม่ได้ขาวสะอาดตาและไร้สีสันอย่างที่ใครๆคิด เพราะที่จริงแล้วพื้นผิวหินอ่อนไม่ค่อยเหมาะกับการเขียนสีสักเท่าไหร่ แต่เมื่อทีมนักวิจัยนำภาพประติมากรรมไปส่องด้วยเทคนิคภาพถ่ายแสงแวววาว ซึ่งจะทำให้เห็นสารเคมีที่ใช้ในการทำสีเรืองแสงได้ ปรากฏว่าหินอ่อนเหล่านั้นเปล่งประกายด้วยสีสันสดใส ราวกับสายรุ้ง นักวิจัยพบว่าประติมากรรมเหล่านี้มีการใช้สีอยู่สี่สี ได้แก่สีน้ำเงิน ซึ่งทำจากสูตรลับของชาวอียิปต์โบราณ และสีขาวอีกสองเฉดที่ทำจากขี้เถ้ากระดูกกับยิปซัม และที่น่าสงสัยที่สุดคือสีม่วงประหลาด เพราะในสมัยนั้นสีม่วงมักจะทำจากหอยเป๋าฮื้อ แต่สีม่วงที่ใช้กับประติมากรรมพาเทนอนนี้กลับไม่ได้มาจากหอย ทำให้ไม่มีใครรู้ว่ามันทำมาจากอะไรและใครเป็นคนทำกันแน่ อันดับหนึ่ง เขาวงกตลึกลับ ในเม็กซิโกมีตำนานเก่าแก่เล่าขานถึงสิ่งก่อสร้างใต้ดินปริศนา ที่เรียกว่าลีโอบาอาหรือสถานที่พักผ่อน ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อราวพันปีก่อนโดยชาวซาโปเตก และใช้เป็นวิหารบูชาเทพ จนถึงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ไม่เพียงแต่ในตำนานเท่านั้น แต่ยังมีบันทึกโบราณของมิชชันนารีชาวสเปน เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่กล่าวถึงและบรรยายลักษณะของเขาวงกตแห่งนี้ไว้ด้วย ก่อนที่พวกเขาจะปิดทางเข้าเขาวงกตและสร้างโบสถ์ทับลงไป แม้จะเป็นที่รู้กันดีว่าชาวสเปนสร้างโบสถ์ชื่อมิตลาไว้บนพื้นที่นี้ แต่ก็ไม่เคยมีหลักฐานยืนยันเลยว่า ตำนานเรื่องวิหารใต้ดินจะเป็นเรื่องจริง จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบสาม กลุ่มนักวิจัยตัดสินใจจะพิสูจน์ตำนานนี้เสียที โดยการใช้เทคนิคภาพถ่ายหลายรูปแบบ เพื่อตรวจสอบว่ามีพื้นที่ว่างใต้ดินในบริเวณนี้หรือไม่ ผลที่ออกมานั้นน่าทึ่งมาก เพราะพวกเขาพบเขาวงกตเต็มไปด้วยทางเดินและห้องโถงมากมายใต้โบสถ์ มีความเป็นไปได้ว่าวิหารนี้จะเป็นสัญลักษณ์แทนโลกใต้พิภพ ซึ่งชาวซาโปเตกให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก การศึกษานี้ได้สร้างแผนที่เขาวงกตอย่างครบถ้วน รวมถึงสุสานหลายแห่ง ห้องโถงขนาดใหญ่ ทางเดิน และทางเข้าที่อยู่ใต้แท่นบูชาของโบสถ์ด้วย แม้สถานที่เหล่านี้จะเป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลกมาหลายศตวรรษ แต่มันก็ยังคงซุกซ่อนความลับไว้อีกมากมาย ซึ่งรอให้มนุษย์ยุคใหม่อย่างเราได้ออกสำรวจค้นหา ไม่ว่าจะด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ หรือแม้กระทั่งความบังเอิญที่ไม่คาดฝัน เรื่องราวที่ถูกฝังไว้ใต้พื้นดิน บนผนังถ้ำ หรือแม้แต่ในร่างกายของสัตว์ ล้วนรอคอยให้เราไขปริศนา มันจึงย้ำเตือนเราเสมอว่า ไม่ว่าอารยธรรมจะเจริญรุ่งเรือง และล่มสลายไปนานเท่าใด ร่องรอยทางประวัติศาสตร์ก็ยังคงหลงเหลืออยู่ในทุกซอกทุกมุมของโลกใบนี้ การค้นพบทางโบราณคดีแต่ละครั้ง ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เรารู้จักผู้คนในอดีตมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงให้เราเข้าใจตัวเองในปัจจุบันได้ดีขึ้นด้วย เพราะไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนไปอย่างไร มนุษย์ก็ยังคงเป็นมนุษย์ ที่ล้วนต้องการสิ่งคล้ายๆกัน นั่นคือการมีชีวิตอยู่ การสร้างสรรค์และการทิ้งร่องรอยเอาไว้บนโลก ดังนั้นเมื่อคุณมีโอกาสได้ไปเยือนสถานที่อันเก่าแก่เหล่านี้ ลองหยุดสังเกตและตั้งคำถามให้มากขึ้น แล้วคุณจะค้นพบว่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องราวแห้งๆในหน้าหนังสือ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่หายใจอยู่รอบๆตัวเรา มันพร้อมจะบอกเล่าความลับให้ฟังอยู่ทุกเมื่อ หากเรารู้จักที่จะเปิดใจรับฟัง ความตื่นเต้นในการค้นหา และความอัศจรรย์ใจในสิ่งที่ได้พบเห็น รับรองว่าจะอยู่กับคุณไปอีกนานแสนนาน เหมือนดังวิหารใต้พิภพและเมืองโบราณใต้ผืนดิน ที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลามานับพันปี